ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเจ๋งๆจากเรา ก็สามารถไปกดติดตามได้ที่เพจ Facebook สอบใบขับขี่ Channel และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเราไปด้วยนะ หมวดการบำรุงรักษารถ ควรหลีกเลี่ยงการใช้เบรกอย่างรุนแรงเมื่ออยู่ในสถานการณ์ใด กอไก่ ทางขึ้นลาดชัน ขอไข่ ทางร่วมทางแยก คอควาย ทางโค้ง งองู ทางลงลาดชัน คำตอบนะครับ คอควาย ทางโค้ง วิธียืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกควรทำอย่างไร กอไก่ ควรกะระยะในการหยุดรถและเบรกอย่างนุ่มนวล ขอไข่ ควรเบรกแบบกระชั้นชิด คอควาย ควรเบรกและหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายและขวาเล็กน้อย งองู ควรใช้เบรกมือและเบรกเท้าพร้อมกันเมื่อต้องการหยุดรถ คำตอบนะครับ กอไก่ ควรกะระยะในการหยุดรถและเบรกอย่างนุ่มนวล อุปกรณ์ใดที่ไม่มีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเบรกรถ กอไก่ ยางรถยนต์ ขอไข่ พวงมาลัย คอควาย เกียร์ งองู ระบบช่วงล่าง คำตอบนะครับ ขอไข่ พวงมาลัย ถ้าไม่ปลดล็อกเบรกมือเมื่อเคลื่อนรถจะมีอาการอย่างไร กอไก่ เมื่อรถเคลื่อนตัวจะรู้สึกว่ารถเร่งความเร็วไม่ขึ้น ขอไข่ เมื่อรถเคลื่อนตัวจะรู้สึกว่ารถออกตัวเร็วขึ้น คอควาย เมื่อหมุนพวงมาลัยจะรู้สึกหนัก งองู เครื่องยนต์มีอาการสะดุด คำตอบนะครับ กอไก่ เมื่อรถเคลื่อนตัวจะรู้สึกว่ารถเร่งความเร็วไม่ขึ้น เบรกเท้าจะทำงานที่ล้อใดบ้าง กอไก่ ล้อหน้าซ้าย ล้อหลังขวา ขอไข่ ล้อคู่หน้า คอควาย ล้อคู่หลัง งองู ทั้งสี่ล้อ คำตอบนะครับ งองู ทั้งสี่ล้อ สีของน้ำมันเบรกที่มีคุณภาพคือสีอะไร กอไก่ สีเหลืองใส ขอไข่ สีดำข้น คอควาย สีแดง งองู สีน้ำตาลเข้ม คำตอบนะครับ กอไก่ สีเหลืองใส สีของน้ำมันเบรกที่เสื่อมสภาพคือสีใด กอไก่ สีฟ้า ขอไข่ สีแดง คอควาย สีดำ หรืององู สีเหลืองครับ คำตอบนะครับ คอควาย สีดำ เบรกมือควรใช้ควบคุมล้อใดของรถ กอไก่ ล้อคู่หลัง ขอไข่ ล้อคู่หน้า คอควาย ทั้งสี่ล้อ หรืององู ล้อหลังขวา ล้อหน้าซ้ายครับ คำตอบนะครับ กอไก่ ล้อคู่หลัง เมื่อเหยียบเบรกแล้วเกิดเสียงดังเป็นเพราะสาเหตุใด กอไก่ ผ้าเบรกหมดหรือหมดอายุ ขอไข่ ยางหมดอายุ คอควาย ลมยางอ่อน งองู ลมยางแข็ง คำตอบนะครับ กอไก่ ผ้าเบรกหมดหรือหมดอายุ ผ้าเบรกจะทำงานเสียดสีกับอุปกรณ์ส่วนใดของรถยนต์ กอไก่ ยางรถยนต์ ขอไข่ ล้อรถยนต์ คอควาย กระทะล้อ งองู จานเบรก คำตอบนะครับ งองู จานเบรก รถเครื่องยนต์ดีเซลหากมีสัญญาณเตือนในระบบกรองดักน้ำทำอย่างไร กอไก่กรองอากาศตัน ขอไข่เติมน้ำมันผิดประเภท คอควายเติมน้ำมันปลอมเข้าไป งองูในน้ำมันเชื้อเพลิงมีน้ำผสมอยู่ คำตอบนะครับกอไก่กรองอากาศตัน ไดสตาร์ททำหน้าที่อะไร กอไก่ทำให้หมุนพวงมาลัยได้ดี ขอไข่ทำให้เครื่องยนต์ติด คอควายทำให้ระบบเบรกทำงานดีขึ้น หรืององู ทำให้แอร์ในรถเย็นขึ้น ข้อที่ถูกต้องนะครับ ขอไข่ทำให้เครื่องยนต์ติด การตรวจเช็คแบตเตอรี่แบบง่ายๆว่ามีไฟปกติหรือไม่กระทำได้อย่างไรครับ กอไก่บีบแตรและฟังเสียงว่าปกติหรือเบาลง ขอไข่ออกรถ สองถึงสาม เมตรแล้วทดสอบเบรก คอควายเหยียบคลัตช์และเข้าเกียร์ให้ครบ หรืององูหมุนพวงมาลัยไปด้านซ้ายและขวา คำตอบนะครับกอไก่บีบแตรและฟังเสียงว่าปกติหรือเบาลง หากลมยางล้อหน้าด้านซ้ายอ่อนเวลาขับรถจะมีผลอย่างไร กอไก่ยางล้อหลังสึกหรอไม่สม่ำเสมอ ขอไข่รถกินน้ำมันน้อยกว่าปกติ คอควายพวงมาลัยกินไปด้านขวา งองูพวงมาลัยกินไปด้านซ้ายนะครับ คำตอบนะครับงองูพวงมาลัยกินไปด้านซ้ายนะครับ สาเหตุรถสตาร์ทไม่ติดเกิดจากสาเหตุใด กอไก่กรองอากาศตัน ขอไข่น้ำมันเบรกหมด คอควายน้ำในหม้อน้ำแห้ง หรืององูแบตเตอรี่ไม่มีไฟ คำตอบนะครับงองูแบตเตอรี่ไม่มีไฟ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปกดดาวน์โหลด application สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้กันฟรีๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย application สอบใบขับขี่ Channel ส่วนคลิปหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับ